The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
กระผมมีเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของกระผม มากราบเรียนถามคุณครูไม่ใหญ่ครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อสิบหกปีที่แล้ว ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โยมแม่อาจแสดงว่าพระมั้งเนี่ย พร้อมด้วยพนักงานขับรถ ได้เดินทางมาจาก ได้เดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อไปร่วมประชุมที่จังหวัดนครราชสีมา ขณะที่รถยนต์กำลังแล่นผ่านอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นเส้นทางที่คนขับรถคุ้นเคยเป็นอย่างดี คนขับรถคุ้นเคยนะ ขณะนั้น เวลาราวสามทุ่ม หน้าปัดรถยนต์ ปรากฏสัญญาณสีแดงเตือนให้ทราบว่า เครื่องยนต์เกิดเหตุขัดข้องกระทันหัน ทั้งโยมแม่ และคนขับรถต่างก็พากันแปลกใจ เพราะก่อนเดินทางก็มั่นใจว่า ได้ตรวจสภาพรถมาอย่างดีแล้ว คนขับรถจึงตัดสินใจชะลอรถ แล้วชิดซ้าย แวะจอดข้างทาง ซึ่งเป็นบริเวณทางแยกเข้าหมู่บ้าน มีบ้านไม้หลายหลัง ตั้งเรียงรายอยู่ตลอดแนวถนนทั้งสองฝั่ง สองฝั่งถนน อย่าลืมตอนนั้นสามทุ่ม อ่าสามทุ่มนะ ความเงียบ และความมืดสลัว ปกคลุมบรรยากาศบริเวณนั้นโดยรอบ ในเวลานั้นเอง โยมแม่ก็ได้ยินเสียงกลอง แว่วดังมาแต่ไกล ตีเป็นจังหวะคล้ายกับมีงานวัด <laughs> โยมแม่ ทำไง จึงค่อยๆ
มองหา
ถูกต้องอีกจ้าเอ๊ะทำไมเก่งจัง กวาดสายตา ผ่านความมืดสลัว สำรวจบริเวณนั้นโดยรอบอยู่ ครู่หนึ่ง ก็สังเกตเห็น เด็กวัยรุ่น กำลังนั่งจับ กลุ่มคุยกัน ในศาลาริมทาง ซึ่งห่างออกไปไม่ไกลนัก โยมแม่ก็พยายามตั้งใจฟังว่าเขาคุยอะไรกัน แต่ก็ฟังไม่รู้เรื่อง เพราะเขาคุยกันเป็นภาษา
เขมร
เขมรจ้ะ อืม ภาษาเขมร จู่ๆเด็กคนหนึ่งในกลุ่มนั้น ก็เดินเข้ามาหาใกล้ๆแล้วก็ถามว่า รถเป็นอะไรถูกต้องจ้ะ สารถีก็บอกว่ารถเสีย ทันทีที่ทราบว่ารถเสีย เขาก็รับอาสานำทาง พาคนขับรถไปชาร์จแบตเตอรี่ที่ร้าน ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม คนขับรถก็รีบถอดแบตเตอรี่ออกจากรถ แล้วบอกโยมแม่นั่งรออยู่ในรถเพียงลำพังไปก่อน เมื่อคนขับเดินตามหลังเด็กหนุ่ม จนหายลับไปกับความมืด โยมแม่ก็ ใจไม่ดี ขณะที่กำลังกวาดสายตาไปมานั่นเอง โยมแม่ก็ต้องประหลาดใจเพราะ ภาพที่เห็นคืออ่ะ มีบ้านเรือนไม้หลังหนึ่ง ตั้งอยู่ด้านหลังศาลาริมทาง ยกพื้นสูงประมาณสองขั้นบันได ดูสะดุดตากว่าบ้านหลังอื่นๆในบริเวณนั้น แสดงว่ามีหลายหลัง ภายในบ้านเปิดไฟสว่างเรืองเรือง เหมือนจะคอยต้อนรับแขกผู้มาเยือน โยมแม่สังเกตเห็นสองตายายนั่งอยู่บนบ้าน บริเวณชานบ้านมี หม้อปั้นรูปทรงคล้ายๆกับไห คล้ายบ้านเชียง วางเรียงอยู่ ก็นึกแปลกใจว่าเอ๊ะเวลาดึกดื่นขนาดนี้แล้ว ทำไมทำไมตายายคนนี้ถึงยังนั่งขายของอยู่ ไม่ปิดร้านแล้วก็เข้านอนสักทีเพราะตามปกติชนบทนั้น อ่าสองทุ่มก็นอนกันแล้ว แต่ใจหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะ เราน่ะ น่าจะ เดินเข้าไปขอเข้าห้องน้ำสักหน่อย แต่พอคิดไปคิดมาก็ ว่าเปลี่ยนใจ ก็เลยนั่งรออยู่ในรถ กระทั่ง เคลิ้มแล้วก็หลับไปด้วยความเพลีย หลับไปเลย จนโยมแม่มารู้ตัวอีกทีก็เพราะ ได้ยินเสียงคนขับรถ กลับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ชาร์จเรียบร้อยแล้ว นี่ไปชาร์จฝั่งตรงข้ามจำได้ไหมจ๊ะ เมื่อคนขับรถใส่แบตเตอรี่เข้าที่แล้ว เตรียมพร้อมที่จะเดินทางต่อไป เด็กหนุ่มคนนั้นที่เดินตามมาก็หันมากำชับคนขับรถว่า คนเดิมนะ ให้ค่อยๆขับไปเรื่อยๆ อย่าดับเครื่องรถ และอย่าเปิดแอร์เป็นอันขาด จนกว่าจะเจอร้านซ่อมรถ คนขับรถก็รับคำ รถก็สามารถวิ่งไปเรื่อยๆซึ่งแปลกมาก พอถึงที่หมาย ร้านซ่อมรถเครื่องยนต์ก็ดับลงพอดี คนขับรถก็จึงเอารถเข้าอู่ซ่อมรถทันทีก็ไม่ได้คิดอะไร โยมแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรคนขับรถก็ไม่ได้คิดอะไร ช่วงเหตุการณ์ที่รถเสียกลางทางกินเวลาราวชั่วโมงเศษ แล้วคุณแม่หลับไปชั่วโมงเศษ ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกติธรรมดาก็ไม่มีอะไรแปลกเคลิ้มหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาแล้วก็นั่งรถไป แต่แล้วในวันรุ่งขึ้น ภายหลังจากโยมแม่เสร็จประชุมแล้ว จึงเดินทางกลับ โยมแม่ก็ได้กำชับคนขับรถว่า อย่าลืม แวะศาลาริมทาง เพราะได้ซื้อหมูแผ่น ของฝากเมืองโคราช ตั้งใจว่าจะไปฝากเด็กหนุ่มคนนั้น แต่พอรถแล่นผ่านเส้นทางเดิม ใกล้จะถึงบริเวณที่รถได้มาเสียเมื่อคืนนี้ คนขับรถก็ได้ชี้ไปทางซ้ายมือของบริเวณ บอกให้แยมโยมแม่มองไปที่ศาลาริมทางหลังเก่าๆด้วยความตื่นตระหนก โยมแม่ก็รีบหันไปมองตามทันที โยมแม่แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเพราะภาพที่ปรากฏต่อหน้า คือ มีเพียงศาลาริมทางอยู่เพียงหลังเดียวเท่านั้น กลับไม่ปรากฏร่องรอยเรือนไม้ของสองตายาย อย่างที่เห็นเมื่อคืนวันก่อนแต่อย่างใดที่อยู่หลังศาลา โยมแม่บอกให้คนขับรถลองขับวนไปวนมาน่ะ เพื่อทบทวนหาตำแหน่งที่รถมาเสีย คนขับรถก็ขับวนไปมาหลายรอบ จนกระทั่งมั่นใจว่า บริเวณศาลาริมทางนี่แหละต้องใช่ศาลาหลังเดียวกันอย่างแน่นอน ขณะนั้นเวลาเย็นมากแล้ว จวนจะโพลเพลเต็มที่ โยมแม่จึงตัดสินใจ <laughs> กลับจังหวัดอุบลราชธานี ด้วยความ งงสุดขีด ทั้งคนขับรถและโยมแม่ต่างก็ นั่งเงียบกันไปตลอดทาง ไม่รู้จะคุยอะไร โยมแม่ลองเทียบเวลาจากนาฬิกาในรถยนต์ซึ่งทำงานโดยแบตเตอรี่ ปรากฏว่าเดินช้ากว่านาฬิกาบนข้อมือถึงหนึ่งชั่วโมงเศษ ระยะเวลาที่ต่างกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนั้นแสดงให้เห็นว่า เป็นช่วงเวลาที่แบตเตอรี่ถูกคนขับรถถอดออกไปชาร์จจริงๆยังไม่ได้แก้นาฬิกาใหม่ ไม่ได้ปรับนาฬิกา ทำให้โยมแม่ยิ่งมั่นใจว่า เหตุการณ์นี้ต้องไม่ใช่ความฝันอย่างแน่นอน โยมแม่มาทราบภายหลังว่า สถานที่ตรงนี้เคยเป็น เป็นป่าช้า รกร้างว่างเปล่ามานาน เคยเป็น แล้วก็มีคนเคยประสบเหตุการณ์แปลกๆทำนองนี้อยู่บ่อยๆแต่ก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าเหตุการณ์ประหลาดเหล่านั้นมันคืออะไรกันแน่ และก็มีเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวกับผมเอง เรื่องนี้ถ้าไม่คิดก็ไม่แปลก ยิ่งคิดก็ยิ่งแปลกครับ มันก็จะไปคิดกันละกัน คือ กับผมเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิงหาคม ส่วนโยมพ่อผมเกิดวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิงหาคมเหมือนกันครับ ที่น่าแปลกกว่านั้นคือแม้แต่โยมปู่ของผมก็เกิดวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมเช่นเดียวกัน ไม่น่าเชื่อแต่ก็เป็นความจริง เราสามคนต่างก็มีวันที่และเดือนเกิด พ้องตรงกันโดยไม่ได้นัดหมายครับ โยมแม่เล่าว่า วันที่คลอดกับผม โยมพ่อกับเพื่อนๆยังตั้งวงดริ้ง เลี้ยงฉลองวันเกิดโยมพ่ออยู่เลย ปัจจุบันโยมพ่อเป็นนายตำรวจระดับผู้การ ก็เป็นนายพล แม้ว่าจะทำบุญให้ทานเป็นประจำแต่ก็ยังดื่มเหล้าบ้างเป็นครั้งคราวครับ โยมปู่ของผมมีอาชีพรับราชการทหารบก ท่านเป็นคน เจ้าระเบียบเข้มงวด แข็งแรงมาก ท่านมีปกติเงียบขรึมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากับลูกหลาน ถึงคราวจะพูดทีก็พูดสั้นๆห้วนๆแต่ก็แปลก เวลาที่ท่านอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงกลับช่างพูดช่างคุย กลายเป็นคนสนุกสนานเฮฮา ทุกคนในบ้านไม่มีใครกล้าขัดใจโยมปู่เลย โยมปู่เสียชีวิตลงด้วยโรคชราเมื่ออายุได้แปดสิบเจ็ดปี โยมแม่ของผมเป็นลูกคนสุดท้อง ท่านเป็นลูกหลง เพราะเกิดถัดจากพี่ชายถึงสิบปี ในปีที่โยมแม่เกิด โยมตาของผมอายุได้สี่สิบสามปีไอ้ห้าสิบสามปี ส่วนโยมยายอายุได้สี่สิบสามปี ห่างกันสิบปี เมื่อโยมแม่โตเป็นวัยรุ่น มักถูกเพื่อนๆล้อว่า มีพ่อแม่อายุมาก ครอบครัวของแม่ยากจน โยมแม่มีเสื้อผ้าเพียงสองชุดเท่านั้น เป็นชุดนักเรียนเก่าๆสำหรับใส่ไปโรงเรียนและใส่อยู่บ้านด้วย แต่โยมแม่เป็นคนเรียนเก่ง จบเกียรตินิยมคณะบัญชีจุฬา ก็เลยได้งานดีๆทำ และก็มีหน้าที่การงานก้าวหน้าตามลำดับ กระทั่งปัจจุบันโยมแม่มีตำแหน่งเป็นผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งในระดับภาคครับ ส่วนตัวกับผมเองได้รับแรงบันดาลใจจากโยมพ่อ จึงใฝ่ฝันว่าจะต้องเป็นทหารอากาศให้ได้ โยมพ่อจึงวางผังชีวิตให้กับผมสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร แต่แล้วกับผมก็ต้องผิดหวังอย่างแรงครับเพราะตรวจทราบภายหลังว่า ผมมีอาการ ตาบอดสี จึงไม่สามารถสอบเข้าเรียนเตรียมทหารได้ แต่ทุกวันนี้กับผมกลับมีความรู้สึกดีใจเพราะทำให้กับผมเดินทางลัด มุ่งตรงมาบวชอย่างไม่ลังเลใจ นับรวมเวลาบวชสร้างบารมีปัจจุบันได้เจ็ดพรรษาแล้วครับ คำถาม เหตุใดรถยนต์ถึงต้องมาเสียกลางทาง ทั้งที่ก่อนออกเดินทางก็ได้ตรวจสภาพมันดีแล้ว ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงที่รถเสียกลางทางเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นภาพลวงตาครับ ข้อสอง บริเวณที่เกิดเหตุซึ่งต่างก็ล่ำลือกันว่ามาว่าเป็นป่าช้าร้างนั้น คือที่อยู่ของอะไร เด็กหนุ่มคนที่อาสามาช่วยเหลือเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นอมนุษย์กันแน่ เขาต้องการอะไร ถ้าเป็นผีในป่าช้าร้างทำไมเขาไม่ทำร้ายให้รถเกิดอุบัติเหตุ เพื่อหาคนมาอยู่แทนเขา แต่กลับให้การช่วยเหลืออย่างดี ตายายทั้งสองคนทั้งสองเป็นคนหรือเป็นใคร ทำไมต้องมานั่งขายของยามดึกดื่นด้วยครับ หมู่บ้านที่คุณแม่เห็นรวมทั้งร้านที่คนขับรถเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จมีจริงหรือไม่ ถ้าเป็นของภพละเอียดทำไมจึงชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็นของหยาบได้ โยมปู่โยมพ่อและกับผมเกิดวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิงหาคมเหมือนกัน สิ่งที่มาพล้องตรงกันอย่างนี้เป็นเหตุบังเอิญ หรือมีบุพกรรมอะไรที่ทำร่วมกันหรือทำเหมือนกันครับ ข้อห้า โยมพ่อทำบุญสม่ำเสมอแต่ก็ยังไม่เลิกดื่มเหล้า บุญที่ท่านทำจะมีโอกาสส่งผลให้ท่านมีดวงปัญญา คิดเลิกเหล้าได้เองบ้างไหมครับ นอกจากการทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้โยมพ่อแล้ว มีบุญอะไรไหมครับ ที่จะทำให้ท่านสอนตัวเองเรื่องนี้ได้ หากโยมพ่อยังไม่หักดิบตอนนี้บุญที่ท่านทำมาจะช่วยท่านได้อย่างไรครับ หก โยมปู่ละโลกแล้วไปอยู่ภพภูมิใดครับ ท่านเคยปรารภว่าไม่เห็นด้วยที่กับผมมาบวช ตอนนี้ท่านเข้าใจกับผมหรือยัง หากผมอุทิศบุญให้ไปให้ท่าน แต่ท่านไม่เห็นด้วย ท่านจะได้บุญจากการบวชของผมไหมครับ กับผมจะช่วยอะไรท่านได้บ้างไหมครับ ข้อเจ็ด บุพกรรมใดจึงทำให้โยมแม่เกิดมาเป็นลูกหลงของโยมตาและโยมยาย ชีวิตวัยเด็กลำบากแต่มาสบายขึ้นในภายหลัง ปัจจุบันโยมแม่อายุเพียงห้าสิบห้าปี แต่ความจำชักเลือนเลือน เป็นเพราะวิบากกรรมอะไร จะแก้ไขได้อย่างไรครับ ก็แปด โยมพ่อและโยมแม่ได้เคยสร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะมาอย่างไรหรือไม่ และหากไม่มีเชื้อสายหรือมีน้อย จะต้องเริ่มสร้างบุญกับหมู่คณะอย่างไรครับ ชาติต่อไปหากต้องการเกิดในตระกูลที่มีเชื้อสายการสร้างบารมีกับหมู่คณะที่เข้มข้น ควรทำอย่างไรครับ ข้อเก้าอาการตาบอดสีของผมเกิดจากวิบากกรรมใด และกับผมมักปวดศีรษะ บางครั้งเสียดหน้าอก เหมือนมีลมแน่น กระทั่งอาเจียนออกมาเป็นอย่างนี้บ่อยๆ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ เป็นเพราะวิบากกรรมใด และจะแก้ไขได้อย่างไรครับ ข้อสิบ ก็ผมเคารพรักพระอาจารย์รูปหนึ่งมาก เพราะท่านเมตตา สอนสมาธิให้ ตั้งแต่ครั้งบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนที่วัดหนองกินเพล และปัจจุบันท่านก็ยังประคับประคองกับผมมั่นคงในเส้นทางการสร้างบารมี ในอดีตกับผมเคยสร้างบารมีร่วมกับท่านมาอย่างไร และท่านมีหน้าที่อย่างไรในกองทัพธรรมครับ ข้อสิบเอ็ดกับผมมีเพื่อนรักที่สนิทกันมาก ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้นจนเข้ามหาวิทยาลัย กับผมได้เป็นกัลยาณมิตรให้ท่าน จนปัจจุบัน ตั้งใจมาบวชสร้างบารมีกับคุณครูไม่ใหญ่ไปตลอดชีวิต ก่อนจะมาเกิดในชาตินี้ เราทั้งสองมาจากที่เดียวกันหรือไม่ เคยสร้างบารมีร่วมกันมาอย่างไร มีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม เคยเข้าถึงพระธรรมกายไหมครับ และมีข้อบกพร่องในการสร้างบารมีอย่างไร จะแก้ไขได้อย่างไรครับ ท่านอยู่พุทธศิลป์ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า เหตุที่รถยนต์ มาเสียกลางทางทั้งที่ก่อนออกเดินทางก็ได้ตรวจสภาพอย่างดีแล้วเพราะ และเกิดจากการบันดาลของภูตภูมิเทวา ที่อยู่บริเวณนั้น แต่ไม่ใช่พวกวิทยาธร ระหว่างทางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เป็นเรื่องจริงไม่ได้ฝันไป เพราะก็เอ็นดูเลยอยากหยอกล้อเล่น เช่นเดียวกับรายอื่นๆที่เคยเจอ จะเรียกว่าเป็นภาพลวงตาที่เกิดจากการบันดาลของเขาก็ได้ <laughs> บริเวณที่เกิดเหตุเคยเป็น ป่าช้าร้างมาก่อนจริงคือที่อยู่ของภูตภูมิเทวาดังกล่าว <laughs> เด็กหนุ่มที่อาสามาช่วยเหลือคือ อามนุษย์เขาต้องการเพียง
หยอกเล่นด้วยความเอ็นดู
อืมถูกต้องจ้า ดอกหยอกเล่นด้วยความเอ็นดู ทุกอย่างเขาเนรมิตหรือบันดาลขึ้นมาหมด ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านร้านค้าหรือร้านชาร์จแบตเตอรี่ เขาไม่ได้ตายโหงอยู่แถวนั้น จึงไม่จำเป็นที่จะหาคนมาอยู่แทนเขาตรงนั้นจ้า ตายายสองคน คือ พูดภูมิเทวาดังกล่าวที่ต้องการมา หยอกล้อเล่นด้วยความเอ็นดูกันเป็นทีม จึงทำมาเป็นขายของยามดึกดื่น แต่คุณแม่ทราบไหม
ไม่ทราบ
ไม่ทราบจึงไม่มีอารมณ์ที่จะไปเล่นกับเขาด้วย <laughs> หมู่บ้านที่คุณแม่เห็นรวมทั้งร้านที่คนขับรถเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จก็เป็นเรื่องของการเนรมิตให้เห็นดังกล่าว แบตเตอรี่ของรถไม่ได้หมด แต่เขาบันดาลให้ดูเหมือนหมด ให้สมจริง จะแกล้งพาไปชาร์จแบตเตอรี่ที่ร้าน จะได้มีมีประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ไงล่ะจ๊ะว่าภพละเอียดกายละเอียดมีจริงๆโยมปู่โยมพ่อและตัวลูก มีวันคล้ายวันเกิดในวันเดียวกันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมก็เป็นการมาพ้องกันพอดีแล้วก็เคยสร้างบุญร่วมกันมาด้วยจ้า โยมพ่อทำบุญสม่ำเสมอแต่ยังชอบดื่มเหล้าบ้างเพราะความเคยชิน และสังคมที่ท่านอยู่อีกทั้งยังไม่เห็นโทษภายในอบาย และสังสารวัฏด้วยตัวท่านเอง เมื่อใดท่านเห็นได้ด้วยตัวท่านเองท่านก็จะหนาวแล้วก็เลิกเอง หรือบุญเก่าได้ช่องบวกกับบุญใหม่ก็จะทำให้ท่านมีความคิด ที่จะนำดวงปัญญาที่ท่านมีมากอยู่แล้วมาใช้เลิกได้เองด้วยตัวของท่านเองแหละจ้ะ ท่านเข้าใจจ้ะใจบุญด้วย โยมปู่ตายแล้วไปอยู่ยมโลกขุมห้า เพราะกรรมดื่มสุรา และศีลปานากาเมด้วยฆ่าสัตว์กับเจ้าชู้กำลังโดนเจ้าหน้าที่ยมโลก กรอกน้ำทองแดงร้อน ถ้าไม่มีบุญที่ทำตามประเพณีอุ้มไว้ท่านก็จะต้องไป ลึกกว่านี้ ตอนนี้โยมปู่ไม่ได้คิดอะไร เรากำลังโดนทันทรมานอยู่ ให้ลูกอุทิศบุญทั้งทุกบุญทั้งบุญบวชและบุญอื่นๆไปให้ท่านบ่อยๆท่านก็จะได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งหลุดพ้นจากยมโลก โยมแม่เกิดมาเป็นลูกโยมตาโยมยายเพราะ เคยอธิษฐานเป็นโยมเป็นพ่อแม่ลูกกันมา พอถึงเวลาจังหวะที่จะต้องมาเกิด ในช่วงที่พ่อแม่อายุมากก็เลยกลายมาเป็น ลูกหลง แต่ที่วัยต้นมีชีวิตลำบากและมาสบายภายหลัง เพราะตอนทำบุญช่วงแรกไม่ปิติแต่มาปิติในภายหลัง จึงทำให้กรรมความตระหนี่บางชาติได้ช่อง ให้ผลก่อนในช่วงแรกของชีวิต และบุญที่ปลื้มปิติจากการทำทานก็ตามมาส่งผลในภายหลัง ปัจจุบันโยมแม่อายุห้าสิบห้าปี ความทรงจำชักเลือนเพราะเศษกรรมมุสาในอดีตส่งผล จะแก้ไขก็ต้องสมาทานศีลและปฏิบัติธรรมทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งทำบุญทุกบุญและอธิษฐานจิตก็จะช่วยให้หนักเป็นเบา เบาก็หายได้จ้า โยมพ่อโยมแม่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียง จะมีสายบุญกับหมู่คณะมาพอสมควร ถ้าให้ถ้าหากท่านให้โอกาสตัวเองปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนาทุกวันก็จะทำให้เข้าใจมากขึ้น หากต้องการเกิดในตระกูลที่มีเชื้อสาย ในการสร้างบารมีกับหมู่คณะอย่างเข้มข้น ตัวลูกก็ต้องบวชไม่สึก แล้วก็ต้องทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้แก่ตนเองและญาติโยมมากๆจ้า และอธิษฐานจิตตอกย้ำผังที่ตัวเองต้องการให้หนักแน่นมั่นคง อย่าให้คลาดเคลื่อนก็จะเป็นไปตามความปรารถนาของลูก อาการตาบอดเสียงลูกเกิดจากกรรมในอดีตชาตินานมาแล้ว หลายชาติที่ผ่านมา ลูกได้เคยเป็นพ่อค้าประเภท ย้อมแมวขาย คือตกแต่งสินค้าที่ไม่ค่อยมีคุณภาพให้ดู คล้ายๆกับมีคุณภาพแบบหลอกลวงเขาละจ้า ส่วนที่มักปวดศีรษะบาง <laughs> เสียดหน้าอกเหมือนมีลมแน่นจนอาเจียนบ่อยๆเพราะ กรรมในอดีตพุทธดอนที่ผ่านมาได้เป็นทหาร ของพระราชาองค์ที่ออกบวช แต่ทำการทุบซ้อมถองยืนยันเฉลยศึกด้วยความมัน จนเฉลยศึกทรมานแล้วก็ <laughs> มีอาการทั้งที่ลูกเป็นอยู่แล้วจ้ะ <laughs> จะแก้ไขลูกก็ต้องหมั่นสั่งสมบุญ แล้วก็ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา แล้วอุทิศบุญให้กับผู้ที่เราไปเบียดเบียนทำร้ายเขาหนักก็จะได้เป็นเบา เบาก็จะหายได้จ้ะ พระอาจารย์ที่เป็นกัลยาณมิตรกับลูกในชาตินั้นคือ
กุลธิดา ลูกผู้พี่
อดีตญาติผู้พี่ ซึ่งเป็นกุลธิดา เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ได้คอยดูแลช่วยเหลือลูกเหมือนเป็นพี่สาวลูกในช่วงลูกเป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ต่อมาเมื่อลูกได้บวชแล้วก็ได้ตามมาอุปถากดูแลลูกต่อ รวมทั้งเพื่อนสนิทกัน ซึ่งก็เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชด้วย แล้วก็ได้ออกบวชตามพระราชาในเวลาต่อมา ญาติผู้พี่ผู้ทำหน้าที่ดูแลลูกและเพื่อน ได้มีความปรารถนาที่เป็นผู้ชายในชาติต่อไปและขอให้ได้ออกบวชเหมือนตัวลูกและเพื่อน จึงได้ทำบุญทุกบุญอย่างสม่ำเสมอและอธิษฐานจิตขอให้ได้เป็นผู้ชาย และได้ออกบวชในชาติต่อไป มาชาตินี้บุญก็ได้ตามส่งผลก็สมปรารถนาก็ได้บวชสมใจแล้ว เพราะฉะนั้นต้องสั่งสมบุญแล้วอธิษฐานจิตนะจ๊ะให้หนักแน่นด้วย ก็จะได้สมปรารถนา เมื่อบวชแล้วจะฝึกตัวอย่างไรเพื่อให้เป็นเนื้อนาบุญและอายุพระศาสนา หรืออยากทำหน้าที่อะไรก็ต้องฝึกกันต่อไปนะจ๊ะ นี่ก็เป็นเรื่องราว Case Study สั้นๆสำหรับคืนนี้
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.